เลยนะถ้ามันออกนะ เนี่ยเห็ด เห็ดหมากแดงนะเห็ดหมากแดง โอ้ยนี่ไง อุ้ยมันเน่าแล้วน่ะมันเน่าแล้ว เอาเป็นเชื้อไป นะ เออ มันเน่าแล้ว โอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วท่านผู้ชมโอ้ยนี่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  เจอแล้วเจอแล้วนะ ว้าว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  ไอ้แดงชอบเก็บดอกเล็กๆเออชอบเก็บดอกเล็กๆ เจอแล้วเจอแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหมท่านผู้ชม ที่นานะดีมากเลยอุดมสมบูรณ์ เห็ดสองดอก สองดอกก็เก็บนะท่านผู้ชม สองดอกนี่ โอ้ดูท้องฟ้านะดู นั่งผิงไฟมีความสุขเลย นะ นั่งผิงไฟมีความสุข นะนี่ นะคะท่านผู้ชม เป็นไงอยู่บ้านใหม่ดีไหมบุญรอด บุญรอด บุญรอด บุญรอดบุญเหลือโอ้ยถ้าเขาตอบได้ก็คงจะตอบเราแล้วเนาะ บุญรอดบุญเหลือครับ อ๋อค่ะ <laughs> นะเป็นยังไงเป็นยังไง เออ โอ้ เดี๋ยวสายๆก็ค่อยออกไปกินหญ้าเนาะ เออเดี๋ยวออกไปกินหญ้าตอนสายๆนะเออ โอ้ เนี่ยค่ะท้องฟ้าสว่างแล้ว นะท้องฟ้าสว่างแล้ว นะเออ ก็ยังดีเนาะนะคะ เห็น เอฟ ซี บอกว่า หาฟางมาให้มันนอน อ๋อฟางก็มีอยู่นะ นะฟางก็มีอยู่ นะคะ เดี๋ยวเขา เอ่อมีเดี๋ยวเขาจะทำ อะไรนะ ทำที่คอกนะแบบว่า กั้นอยู่นะ เอฟ ซี เนาะนะ แต่ส่วนกระแปงน้ำนะเดี๋ยวเขา เดี๋ยวบ่าวมืดเขาคงจะมาซื้อซื้อแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่มาใส่น้ำให้มันกินนะ นะ สวัสดีจ้า เออ <coughs> อืม <coughs> เช้านี้ก็ มาดูน้องบุญรอดบุญเหลือนะคะ บ้านใหม่ เขานอนบ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง เออ นะ เห็น เห็นบอกว่าป้าจะซื้อแกลบเนาะมาโรย แกลบมาโรยเนาะ สี่บางท่านก็บอกว่าให้เอาฟาง ให้เอาฟางมา คุณส่งแล้วพี่น้องเอ๋ยดู นะสว่างแล้วสว่างแล้ว โอ้ โห โอ้ยมีกระดิ่งด้วยนะคะมีของ มีกระดิ่งใส่คอด้วยกระดิ่ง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 นะเออ โอ้ยได้ของใหม่ด้วยเนาะ เออเขาได้ของใหม่แล้ว เออนอนไปเถอะนอนไปเถอะ คุณนันทวันสวัสดีค่ะนะ เออวัวนี่เวลาเขาเขานอนนี่เขาหลับตาเปล่า เขาหลับตาใช่ไหม เออหรือว่าเขาเปิดตาทั้งคืนหรือเปล่า เรนเนี่ยไม่เคยเลี้ยงวัวนะเคยเลี้ยงแต่ควายเอ้าย่าชี้มา <laughs> เห็นบอกว่ามาสุมไฟตั้งแต่ตีสี่บอก
ตั้งแต่ตีสี่
โอ้ นะเห็น เอฟ ซี บอกว่าย่ามาสุมไฟให้ตั้งแต่ตีสี่แสดงว่าส่องไฟมาแล้วสิ
ส่องไฟมา
<laughs> ส่องไฟมาเนาะ เออ
ก็มันอันนี้มันยุงเยอะมากยุงเหมือนเมียงเม่าเลย
เออมิน่าเขาอยู่ใกล้ๆไฟเนาะ ที่จริงมันต้องสุมอีกอันหนึ่งเนาะ
ก็จะมานอน ตาต้องชมเดี๋ยว
เออ
มันอันนั้นมันเดี๋ยวรอมุ้งกับนิตยามาจะมา
อ๋อรอมุ้งนะฮะ เอฟ ซี โอ้ยข่าวดี ข่าวดีสำหรับบุญรอดบุญเหลือมุ้งมาแล้วเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมุ้งมา
โอ้ เอฟ ซี คงจะดีใจเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี นี่เขาเครียดมากเลยกลัวยุงเยอะ กลัวแมงอะไรตอมเขาอะไรเงี้ย
มันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆไม่ใช่ว่าอะไรมันเยอะเลยแหละ
ใช่มันเยอะจริงครับมันอยู่ใกล้ใกล้อะไรนะ มันอยู่ใกล้กับอะไรเนี่ย สวนยางด้วยนะ
มันมันใกล้สวนยางมันก็เลย
อืมเอา นะอ๋อดีใจกับบุญรอดบุญเหลือด้วยนะมุ้งจะมาแล้ว นะเดี๋ยวก็คงได้นอนมุ้งแหละนะคะจ้ะ เอฟ ซี ก็ไม่ต้อง คิด คิดเนาะไม่ต้องกังวลนะคะส่วนไม้ไผ่นี่เขาจะล้อมอยู่ นะส่วนกระแป่งน้ำเดี๋ยวเขาก็จัดการนะฮะ อืม
วันพุธไอ้มือมันบอกว่ามันไปสั่งมันวันพุธเขาถึงจะได้
จ้าบ่าวมืดบอกว่าวันพุธถึงจะมานะคะจ้าก็มี เอ่อ เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็สนับสนุน นะคะจ้า
ต้องพักผ่อน
ใช่ค่ะบุญเหลือบุญรอดได้บ้านใหม่ เออไม่ซนค่ะไม่ซนเขาน่ารักค่ะ สองเออแม่ลูกเนี่ยเขาน่ารักมาก นะ อืม
พอได้ติ้งลิงแขนคอติ้งลิงแขนคอ
เออแล้ว อ้าวใส่แล้วเหรอ
ใส่ให้แล้วนี่
อ้าวใครเป็นคนใส่
ป้าดาตัวนี้ อันนี้ย่าใส่
อ๋อ
ป้าดาใส่เมื่อคืน
เมื่อ อ๋อเมื่อเย็นมันเมื่อเย็นมันไม่ให้ใส่
ตอนเย็น มันไม่ให้ใส่
เลยแอบมาตอนกลางคืน
มาตอนกลางคืนก็ใส่ด้วย
เออเนาะ โอ้ย
อืม
โอ้ยมีความสุขเลย
อืม
เอ้ย ได้สุมไฟ
กลางคืนเหมือนแมงเม่าเลย
อืม
ต้องรีบหามุ้ง
อืมไม่อันเนี้ยแสดงว่าไม่มีอะไรตอมเขาเลยไม่ใช้หางปัก
ถ้า
อ่าปกติ
ไม่ไม่ได้ตอมตอนนี้ว่าเมื่อคืน
อืม
พูดถึงเมื่อคืนที่เรามาตอนนั้น
ไม่เราเราจะสังเกตเห็นว่าถ้ามันมีแมงตอมเขาจะเอาปัดตลอดเลยนะ
ปัดตลอด
เอออันเนี้ยเขาไม่ปัดแสดงว่าไม่มีแล้วไม่มีแมงตอม
หางจะปัดแล้วเขาก็ไม่นอนเขาก็จะยืนอยู่
แต่เริ่มอ้วนแล้วเนี่ย
ยืนอยู่เนี่ย
เนี่ยเริ่มอ้วนขึ้นเยอะเลยเนี่ย
เมื่อคืนนะยืน
กินตลอดเลย เอ็นนี่ <laughs> เออเราก็ได้เราก็ได้ผิงไฟไปด้วยเลยนะ
แต่ถ้ามีถังแล้ว
ตอนเช้าอากาศเย็น เอฟ ซี อ่ะดาด้าซักผ้าอยู่เดี๋ยวก็คงจะมาแล้ว อืม ปั่นผ้า ได้ยินได้ยินเสียงปั่นผ้าเช้า เมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะก็เดี๋ยวเขาจะมา ทำให้อีกครั้งหนึ่ง แม่สนิทบางแล้วเนี่ย อืม สว่างแกงแปงจองโปงเลย
ลุกลุกลุก
นะคะ สวัสดีคุณใหม่ นะบ้านใหม่ของเขาเขาก็นอนนะคะ อืม วัวเขาก็ไม่ใช่ตัวใหญ่นะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วเดี๋ยวบ้านเนี่ยนะ ถือว่าใหญ่แล้วเผื่อเขาเดินไปทางนู้นทางนี้นิดหน่อย เดี๋ยวก็จะมีมุ้งใหม่มาแล้วมุ้งใหม่ มีน้องวัว อย่ามาสุมไฟให้ตั้งแต่เช้านะคะ อืม หน่อไม้โอ้เราลืมต้มหน่อไม้เลย เออ นี่นะไผ่ที่ที่ไป ทำมาเมื่อวะมาไป นำไผ่มายาวมาก นะของนิตยานะ ของนิตยา เนี่ยบรรยากาศยามเช้า นะคะป่ะเราก็ได้เห็นวัวแล้วไปนะคะทุกคน เช้าสว่างแกงแปงจังปาง นะคะ ป่ะ โอ้เนี่ย อืม จะมานะ เดี๋ยวเขาจะประกาศขายแล้วนะเนี่ย นะบ้านสีเหลือง <laughs> นะได้ได้ยินข่าวว่าขายน้อยหนาขายดิบขายดี ไม่พอขายด้วยนะ เออนะ ขายดิบขายดีไม่พอขาย ต้องวิ่งไปซื้อนะคะ ตามสวนด้วยนะ เออ ต้องวิ่งไปซื้อตามสวนนะ ของเพื่อนบ้านนะ ไม่งั้นไม่พอส่งนะ เอฟ ซี น้อยหนานะ เออ อ่ะ รีบมาเด้อ บ้านหลังสีเหลืองนี่นะ เออ เขาจะประกาศขายแล้วเนี่ย